คลิปนี้นะคะสรุปจุดเด่นนะคะ จุดที่ต้องระมัดระวังนะตลอดเดือนสิงหาคมสำหรับชาวเมษนะคะ ท่านใดทราบลัคนาของตนเองเป็นลัคนาเมษก็รับฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้นะคะ ขอคนละ1ไลค์ก่อนรับฟังคำทำนายสำหรับท่านใดเพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดวงดาวในเดือนเมษายนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีดวงดาวโคจรผิดปกติพร้อมกันหลายๆดวงนะคะ มีดาวการเงินของชาวเมษนะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์กับดาวพุธนะคะจะเดินโคจรถอยองศาร่วมกันนะคะ ในช่วงวันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไป ดังนั้นก็เป็นสภาวะเรื่องของความล่าช้านะเรื่องของการที่ไม่ค่อยคืบหน้าทั้งเรื่องการเงินการติดต่อใดๆนะเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเรื่องการสื่อสารวิ่งเต้นยื่นเรื่องต่างๆนะคะสำหรับดาวพุธเนี่ยจะเริ่มถอยองศาวันที่ 11 นะคะสำหรับดาวศุกร์เนี่ยถอยองศามาตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมนะดังนั้นดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องเงินทองของชาวเมษนะคะก็อยู่ในสภาวะหนืดหน่วงได้นะมีความล่าช้าในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะสำหรับดาวพุธกับดาวศุกร์คู่นี้นะคะ ในจังหวะที่เขาเดินดีเนี่ยหรือว่าสัมพันธ์กันในลักษณะที่เป็นปกตินะคะ เรื่องค้าขายเรื่องติดต่อมันก็จะมีความคล่องแคล่วนะคะ เรื่องของการหยิบจับทำเงินก็จะเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าดาวสองดวงนี้มีการโคจรผิดปกตินะก็จะส่งผลให้เรื่องของการเงินการทองการติดต่อก็เต็มไปด้วยเรื่องของความไม่ชัดเจนการรอคอยต่างๆปะปนอยู่นะคะสำหรับดาวเรื่องเงินทองของชาวเมษนะคะ ก็คือดาวศุกร์จะเป็นดาวเดียวกับเรื่องของคู่ครองเรื่องของหุ้นส่วนลูกค้าต่างๆนั่นเองนะคะดังนั้น ดาวศุกร์ก็จะเดินดีขึ้นนะประมาณวันที่ 27 สิงหาคมนะคะและดาวพุธนะคะก็จะเดินดีขึ้นช่วงปลายเดือนเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องเงินทองการติดต่อการประสานงานต่างๆนะคะจะเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะได้หยิบจับรับเงินหรือเงินที่รอคอยหรืออะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะดีขึ้นนะคะประมาณสิ้นเดือนนะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายวันที่ 18 สิงหาคมนะคะส่งผลดีกับชาวเมษในจุดหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวการงานนะคะ ดาวอาทิตย์จะมาเป็นเกษตราธิบดีนะดังนั้นชาวเมษจะก่อเกิดเรื่องของช่องทางการได้รับเงินนะหรือผลกำไรหรือว่าช่วงเวลานี้ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะที่เกื้อหนุนผลประโยชน์ต่างๆนะคะบางคนมีงานอดิเรกหรือว่าเรื่องของการอยู่ในแวดวงเฉพาะของสะสมต่างๆนะที่สร้างผลกำไรได้อย่างดีนะคะในช่วง 18 สิงหาคมไปเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องเหล่านี้นะคะจะมีมาตรฐานที่มั่นคงนะก็คือมีจุดที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดแหล่งทางการเงินนะหรือโฟกัสอยู่กับอะไรบางอย่างช่วงนี้ก็ส่งผลให้เกิดเรื่องเงินทองได้นะคะเป็นดาวแห่งเรื่องโชคดีด้วยนะเรื่องความฟลุกความเฮงต่างๆนะเป็นจังหวะที่ได้มาจากเรื่องงานการลงมือทำความรับผิดชอบต่างๆของชาวเมษนะคะ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปสำหรับดาวประจำตัวก็ย้าย 18 เหมือนกันนะแต่ว่าจะไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะแล้วก็เป็นมหาจักรนะชาวเมษท่านที่มีเรื่องของการเดินทางนะมีกำหนดการต่างๆถือว่าจะเดินทางมากเดินทางเยอะนะคะในช่วง 18 ไปนะคะ มีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวทางการงานการค้าที่ทำให้ต้องปรับตัวมากนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความพยายามสูงนะคะหรือว่าช่วงเวลานี้อยู่ในสภาวะที่ทำอะไรบางอย่างที่ต้องลงมือลงแรงด้วยตัวเองนะเพราะว่าความเป็นมหาจักรของดาวประจำตัวนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะอาจมีจังหวะที่คุณต้องพักผ่อนนะหรือปลีกวิเวกเพื่อรักษาตัวหรือว่าบางท่านมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมนะหรือออกเดินทางเพื่อที่จะหาจุดมุมสงบส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับดาวพุธนะคะจะเริ่มเดินดีขึ้นนะคะประมาณปลายเดือนเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องการติดต่อการวิ่งเต้นยื่นเรื่องต่างๆนะคะก็จะมีความคืบหน้าดีขึ้นนะเรียกว่า ติดต่อง่ายขึ้นสื่อสารง่ายขึ้นนะนอกจากนี้ดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงนะคะเป็นราชาโชคนะดังนั้นกันยายนไปก็จะได้รับราชาโชคจากดาวพุธก็คือโชคจากเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะจากพี่น้องจากแวดวงคนใกล้ตัวนะคะดาวศุกร์นะคะเป็นดาวการเงินเขาก็จะถอยหลังกลับนะวันที่ 27 สิงหาคมกลับมาเป็นราชาโชคในเรือนพันธุนะคะถือว่าชาวเมษเนี่ยจะมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องเงินเงินทองทองได้มาจากเรื่องครอบครัวนะคะสนับสนุนนะบางคนได้เงินมาจากสินทรัพย์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายรถนะหรือว่าช่วงเวลานี้มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของ การทำธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวข้องกับที่ดินบ้างนะเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือว่าช่วงนี้นะคะแวดวงยานยนต์หรืออสังหาก็จะมีเรื่องราชาโชคเกิดขึ้นนะก็คือโชคแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะสำหรับชาวเมษเนี่ยในช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมก็เป็นจังหวะที่ ดวงดาวคู่ศัตรูก็ยังไม่แยกจากกันในขณะเดียวกันดาวก็มีการโคจรถอยองศานะคะเรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้หรือเรื่องการลงทุนต่างๆก็ถือว่ามันจะมีสภาวะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะบางท่านหาเงินได้มากก็มีรายจ่ายเยอะนะหรือว่าบางคนเนี่ย ทำเงินได้มีช่องทางแต่ว่ามักจะถูกหักนู่นหักนี่หรือได้รับความไม่เป็นธรรมก็ได้นะคะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูก็ยังส่งผลอยู่ซึ่งดาวคู่ศัตรูจะแยกกันก็คือ18สิงหาคมนะคะสำหรับเรื่องดาวการงานของชาวเมษนะคะเป็นดาวใหญ่นะก็คือดาวเสาร์นะคะโคจรผิดปกติมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะดังนั้นเรื่องงานก็จะเป็นสภาวะเหนื่อยๆเรื่อยๆนะหรือความชัดเจนในเรื่องงานยังไม่โดดเด่นนักนะคะจะกลับมาโคจรดีขึ้นสำหรับดาวเสาร์ก็ประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวเมษในเรื่องของดวงดาวต่างๆในช่วงสิงหาคมนะคะขอส่งพลังบวกและกำลังใจให้กับชาวเมษทุกท่านนะในช่วงจังหวะที่ดวงดาวมีความผิดปกตินะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ